วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านขายอาหารตามสั่งเหมือนเดิมนะครับ คือว่าที่ผมรีวิวไปเนี่ย ก็มีลูกค้านะครับ ที่อยู่ซอยตรงข้ามนะครับ ที่รู้จักกันกับผมนะเขาก็ สั่งอาหารร้านนี้นะครับ แต่ว่าให้ผมไปส่งอยู่เรื่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผม มาสั่งอาหารที่นี่นะครับ ที่ร้านอาหารตามสั่งร้านนี้นะ ที่ผมรีวิวลงไปนะครับ ผมเนี่ยร้านนี้นะ รสชาติก็อร่อย สำหรับบางคนนะครับ ต้องมาชิมดูเองนะร้านนี้นะ ตอนนั้นผมรีวิวลงไปนั่นก็ มี ลูกค้านะครับ แวะ เข้ามาบ้างอยู่ แล้วก็ลูกค้า ที่รู้จักกับผม เพราะว่าเขาอยู่แถวนี้นะครับเขาก็ให้ผมมาซื้อ ที่ร้านนี้ไปให้นะครับเขาก็จดรายการมานะครับ ผมก็ไปส่งนะครับ นี่นะรายการอาหารก็ตามนี้นะครับ ดูราคาเลยละกันนะ กินที่ร้านก็ได้นะครับ ที่ร้านนี่ก็จะ โต๊ะ สะอาดนะครับ แล้วก็ ช่วงกลางวันเนี่ย โต๊ะค่อนข้างเต็มทุกวันนะช่วงกลางวันนะ มีพัดลมด้วยนะครับ มีพัดลมเย็นๆนะครับนี่นะ เนี่ยมีลูกค้าหนึ่งท่านนั่งอยู่นี่นะครับ อยู่ในซอยเอกชัย83/1นะครับ เข้ามา ประมาณ50 เมตรนะครับ จะอยู่ด้านขวามือนะ นี่แหละ แล้วก็จะเสียงปอกแปกปอกแปกอยู่ด้านหลังนั่นแหละนะให้เขาทำนะครับ แต่ว่าบริเวณโซนที่เรา นี่นะ นั่งกินนั่งรับประทานอาหารเนี่ยสะอาดนะครับ แล้วก็มีทีวีนะครับ ทีวีไว้สำหรับเจ้าของบ้านดูคนเดียวนะครับผมนะ เนี่ยทีวี เพราะว่า ลูกค้านั่งตรงนู้น <laughs> แล้วก็น้ำมีน้ำนะครับสำหรับบริการตัวเองนะครับผม น้ำแล้วก็ แก้วน้ำ สีเมื่อยบอลอ๋อ <laughs> ลูกค้ามาหลายๆเลยแห่งดีนี่นะมีแก้วมีหลอดนะครับ บริการตัวเองได้นะครับ นี่นะครับวันนี้ผมก็จะไปส่งอาหารนะครับ อาหาร1 2 3 4 5 5ห่อนะครับผม นะ นี่นะครับ เจ้าของร้านสุดหล่อ อร่อยไหมครับร้านนี้
สุดยอดเลยครับผม
สุดยอดนะครับ ใคร ครับ ใครอยากกินอาหารตามสั่งแวะมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เปิดกี่วันครับผม
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันใช่ไหม โอเคครับขอบคุณครับ ครับ <laughs> นะโอเคนะครับ วันนี้ผมก็รีวิวมาเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาอาหารไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ลูกค้าสั่งอาหารเนี่ย แทบทุกวันนะ เพราะว่าผมวิ่งไปส่งอาหารหลายครั้งเลยครับผม เหมือนคนส่งอาหารเลยนะครับ สั่งมาประมาณ 5-6 อย่างนะครับ นะ ไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ